เดี๋ยววันนี้ผู้ปกครองจะมาเช็คนะฮะว่านักมวยแต่ละคนในค่ายเนี่ยเรียนหนังสือเป็นยังไงบ้างไหนที่ส่งเสริมไปแล้วเนี่ยรอดกันไหมเรียนหนังสือเป็นไงครับ
เพิ่งจบเลยครับจบวิทยาศาสตร์การกีฬาครับ
ปริญญาตรีเหรอ
ครับผม
เฮ้ยมหาลัยอะไร
สวนสุนันทาครับ
อ่าปรบมือให้คนแรกปรบมือนะครับโอ้ยอดกล้าจบแล้ว หมดแล้วไม่ต้องมาเบิกแล้วเดี๋ยวเบิกค่ารถบ้างผ่อนรถผ่อนอะไรเรื่องปกตินะ
ครับ
ไม่รู้ว่าจริงบ้างไม่จริงบ้างใช่ไหม
จริงครับ
จริงนะจริงนะอ่ะตกลงจบแล้วนะโอเคจบแล้วหนึ่งครับพอยอดกล้าไปอ่ะคนที่สองช้างศึกนะครับเกรดเฉลี่ย สองจุดสี่หนึ่ง นี่คือเรียนเอารอดๆไปอย่างนี้ใช่ไหม ใช่ไหมมีตกป่ะ
ไม่ครับ
ผลการเรียนกี่ตัวสามตัวมี สองจุดห้า สองตัวมีสอง สองตัวมันตั้งใจหน่อยนะอย่าให้ต่ำกว่า สองจุดสี่ ไม่ได้นะถ้าต่ำกว่า สองจุดสี่ มึงส่งตัวเองเรียนเลยนะกูบอกก่อนนะเรียนที่ไหนเรียนที่ไหน
พาณิชย์ราชดำเนินครับ
ชั้นปวส
ตอนนี้ตอนนี้ปวสสองแล้วครับ วิทยาศาสตร์การกีฬาครับ
อ่าเรียนวิชากีฬาทุกคนค่ายนี้ช่วยอะไรไม่ได้เห็นจะได้เลยมึงมึงจะมีแรงกันทุกคนเนี่ยเอามามาเราต่อไปเรียนอะไรเนี่ยสองทุกวิชามีหนึ่งศิลปะด้วยมึงเรียนได้เกรดหนึ่งศิลปะศึกษา <laughs> กูเรียนให้ส่งมึงเรียนทำไมวะเนี่ยตกลงเรียนหนังสือนี่เรียนจริงป่ะ
เรียนเรียนครับ
เป็นไงอ่ะแล้วทำไมถึงไม่ไม่ชอบเรียนหนังสือหรือว่าไง
เรียนไม่เก่งครับ
เรียนไม่เก่งอันนี้อะไรเก่งต่อยมวยเก่งไหม
<laughs> ไม่เก่งครับ
ต่อยมวยก็ไม่เก่งอีกเราอยู่ชั้นอะไร
มสามจบม
ขึ้นชั้นไม่ได้สำเร็จสักทีนะทั้งมวยทั้งชีวิตจริงนะ
ต่อไฟฟ้าครับ
ไฟฟ้า
ครับ
ตึกนี้พังให้มึงมาซ่อมได้ไหม
ไม่ได้ครับ
เรียนทำไมวะเนี่ยเอาไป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  เอามา
เรียนเทียบระดับครับ
เทียบระดับอะไร
มต้นกับเพิ่งกลับม
มอต้นอ่าตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
จะยี่สิบสองแล้วครับอาวุธปองไปสมัครครับว่ามสามไม่จบ
การศึกษาไม่มีไม่มีคำว่าช้าเกินไปไม่มีคำว่าสายเกินไปเมื่อไหร่ก็ได้ขอให้จบแล้วตั้งเป้าว่าจะจบอะไร
จบมปลายก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปต่อปวส
อ่าแล้วคิดจะเรียนจบตรีเลยไหม
คิดอยู่ครับ
อ่าแล้วเราเป็นคนเรียนฉลาดไหม
ก็ไม่ค่อยเก่งครับ
คิดว่าการเรียนกับการชกมวยอะไรดีกว่ากัน
ชกมวยครับ
ชกมวยดีกว่าแต่ก็เรียนอาวุธไป
ครับ
ให้พ่อแม่สบายใจถึงแม้อายุยี่สิบสองเรียนมต้นก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่าอายคนเราเริ่มได้เสมอดีกว่าที่ไม่เริ่มเราตั้งใจเราตั้งใจ
คนนี้ที่ที่เสี่ยบอกไว้ว่า เรียนเก่ง
โปรโมทไว้อย่างดิบดีเลยแค่สมุดพกมึงยังหาไม่เจอเลยแล้วมึง อี คิว ดีตรงไหนวะเนี่ยกูถามหน่อยดิเรียนได้เกรดอะไรเธอพี่แล้ว
เกรดสองครับ
ชิบหายแล้ว จากัวผมมองเห็นเขาว่าเขาจะเป็นเหมือนตะวันฉายสองในอนาคตรูปร่างหน้าตาดีโหงวเฮ้งดีเป็นเด็กฉลาดเรียนหนังสือเก่งมากเป็นคนที่ ไอ คิว อี คิว ดี พ่อมึงบอกเรียนเก่งมากอยู่บ้านอยู่ที่บ้านเรียนได้เกรดอะไร
เกรดสามปากว่าครับ
แล้วพอมาอยู่นี่ทำไมมันได้แค่สองอ่ะ
ไม่ค่อยได้ไปเรียนครับ
ซ้อมมวยมากกว่า
ใช่ครับ
เรียนอยู่ที่ไหนเนี่ย
พาณิชย์ราชดำเนินครับ
เรียนคณะ
ธุรกิจการกีฬาครับ
มึงต้องกู้ชื่อนะทั้งเรื่องมวยแล้วก็เรื่องเรียนด้วยนะเพราะกูอายแล้วนะเนี่ยกูบอกมึงเรียนเก่งมากเนี่ยเทอมนี้เอาสามได้ไหม
จะพยายามครับ
พอชกเสร็จพอปิดปุ๊บจบเทอมปั๊บเอาเกรดสมุดพกมาเปิดให้ด้วยนะเกรดสามโอเคไหม
โอเค
อ่ะจับมือ เอาละสัญญาประชาคมนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูนะฮะผมจะอายหนักกว่าเดิมหรือว่าผมจะแก้อายได้สำเร็จนะครับ